เจริญพรทุกๆคนนะ ปฏิบัติเจริญสติ อยู่กับปัจจุบัน ณ ขณะนี้ นะหลังจากที่เราสวดมนต์กัน จบแล้ว นะสติ จากการสวดมนต์นะก็จะช่วยให้เรา มีความตื่นตัวขึ้นมา ความตื่นตัว ความระลึกได้ นะอยู่กับปัจจุบันไปทีละขณะ นะทีละลมหายใจ มันจะทำให้จิตของเราค่อยๆรวมตัวเข้ามา เราจะ ฝึกพัฒนา ให้จิตของเรา นะมีพลัง เวลาจิตสงบ จากความวุ่นวายต่างๆนะไม่ถูกแรง ดึงดูด จากสิ่งภายนอก นะมาดึงให้เราออกไป วิ่งแสวงหาสิ่งต่างๆ หรือจิต อยู่ในสภาวะที่เป็นปกติ นะไม่ปฏิเสธอารมณ์ใดๆไม่วิ่งหนีอะไร ไม่มีปฏิกิริยาติดลบขัดเคืองใดๆ และจิตก็ไม่ได้ มีความหน่วงของความซึมเศร้า เบื่อหน่ายท้อถอย นั่นมันมีพลังสว่างขึ้นมา มันสามารถหยุด ความฟุ้งซ่านได้ อันนี้เรียกว่าจิตเริ่มเป็นสมาธินะ นิวรณ์ นิวรณ์คือ อุปสรรคขัดขวาง ความสงบของจิต นะ มันหายไปจากจิต นะจิตไม่ถูกครอบงำจากนิวรณ์ทั้งหลาย จิตก็จะสามารถทรงตัวอยู่ได้ ด้วยตัวเอง นะนิ่งๆเบาๆสบายๆเนี่ย นะเจ้าลิงตัวนี้ มัน ไม่พยศ นะมันหยุด อาจจะไม่หยุด 100% นะแต่เรียกว่า มันรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันดีกว่าที่มันจะส่งออกไปภายนอก วิ่งแสวงหาอารมณ์ภายนอก นะ ใครก็ตามปฏิบัติ ไปเรื่อยๆนะปฏิบัติไปเรื่อยๆอย่างถูกวิธีเนี่ย มันจะมีสภาวะหนึ่งนะที่จิตมัน ยอมหยุด ตัวลง นะไม่ออกไปวิ่งแสวงหาอารมณ์ภายนอก นะ ก็เป็นเพราะว่า จิตมันเริ่มรู้สึก อยู่ตรงนี้แล้วมันดีกว่านะ มันมีความรู้สึก ว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันปลอดภัย ออกไปข้างนอก มันเจอความทุกข์นะ หรือออกไปแล้วมันไม่ดีเท่ากับอยู่ตรงนี้ นะ แต่กว่าที่ พวกเราจะปฏิบัติถึงจุดนี้ได้มันก็ต้องใช้เวลาอยู่ นะไม่ใช่ของที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไป นะถ้าเรา ฝึกปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ให้เวลากับ จิตตนเอง อยู่บ่อยๆให้เขาคุ้นชินกับการอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสภาวะความ สงบ นะไม่ต้องออกไปวุ่นวายกับเรื่องภายนอก ให้เขาเห็นความแตกต่าง นะของจิตที่มัน อยู่ตรงนี้อยู่กับปัจจุบันนี้ นะ จิตทุกคนนะ เขาฉลาดพอที่เขาจะรู้ได้ด้วยตนเองว่า ความสงบ ประณีต ความสว่าง มันดีกว่าอารมณ์ภายนอก มันดีกว่าอารมณ์ที่ มัน เป็นของฉาบฉวย เป็นของชั่วคราว นะจิตส่วนลึกเรามันรู้นะ แต่ว่า มันจะรู้ได้มันต้อง พ้นจากสภาวะถูกครอบงำจากกิเลส นะที่มัน ยังหลงอยู่ มันยังวิ่งแสวงหาอยู่ นะเพราะมันขาดตัวรู้ตามความเป็นจริง นะเรา ถูกครอบงำจากกิเลสกันเป็นส่วนใหญ่ของการดำเนินชีวิต ทุกขณะจิตที่ มันถูกครอบงำจากกิเลส มันจึงเหมือน คนที่ ตาบอด หรือถ้าไม่ตาบอดก็ใส่แว่น สีต่างๆนะ มันก็มองเห็นในสิ่งที่ไม่ตรงตามความเป็นจริง นะ มันจึงเข้าใจผิด นะว่า อารมณ์ภายนอก มัน จะมี ประโยชน์นำมาซึ่งความสุขได้ มันจึงหลงท่องเที่ยวแสวงหาอารมณ์ภายนอกไปเรื่อยๆนะหาไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันมองไม่เห็นตามความเป็นจริง มันถูก แว่น หมอก ของอวิชชา ความไม่รู้เนี่ยมันหลอกมัน พาให้มันหลงทางไป การปฏิบัติจึงเป็นการปฏิบัติเพื่อถอดแว่นเหล่านี้ออกไป นะต้องเปิด โลกแห่งความเป็นจริงให้กับจิต โลกแห่งความเป็นจริง ธรรมะที่เป็นของจริง นะสัจธรรมความจริงเนี่ย มันจะเปิดออกได้ นะ ก็ต่อเมื่อจิต ไม่ถูกครอบงำจากกิเลส ไม่ถูกนิวรณ์ครอบงำ เป็นสภาวะ นะที่เป็นอิสระจากกิเลส นะถึงแม้กิเลสยังมีอยู่นะมันอยู่ในใจอยู่ในจิตส่วนลึก แต่ผู้ปฏิบัติ อย่างถูกวิธี นะก็จะเหมือนกับ ถอดแว่นเหล่านั้นออกชั่วคราวได้ โผล่พ้นน้ำมาได้ชั่วคราว นะโผล่ออกมาจากสิ่งสกปรกทั้งหลายได้ชั่วคราว นะชั่วขณะที่จิต สามารถ หยุดการวิ่งออกไปภายนอก นะ ถ้าเราฝึกให้จิตเขาได้ มีสภาวะนี้ นะสภาวะแห่งความ หยุดนิ่ง สงบ ไม่ถูกกิเลสครอบงำ ไม่ถูกแว่นต่างๆมาใส่ไว้ จิตมีความ โปร่งโล่งเบาสบายเนี่ย นี่แหละณจุดนี้ จิตจะได้เริ่มเห็นตามความเป็นจริง นะ เป็นจุดที่ ควรแก่การเอาไปใช้งาน อ่อนโยนควรแก่การงานนะที่ครูบาอาจารย์ท่านแสดงธรรมกัน เพราะว่าสภาวะจิต ที่โปร่งโล่งเบาปราศจากนิวรณ์นี้แหละ นะจะเป็นสภาวะที่จิต ได้ เห็นตัวเอง เห็นจิตของตนเองว่า นะเวลาที่มันเป็นอิสระนั้นมันดีกว่า มันไม่ต้องวิ่งแสวงหาอะไรนะ ส่วนหนึ่งมันก็จะ จดจำได้ และมันก็จะนะใครที่เคยมีประสบการณ์ความสงบนิ่งของจิตมาแล้ว เมื่อการเวลาผ่านไป นะ เรากลับไปอยู่กับโลกที่เต็มไปด้วยกิเลสเหมือนเดิมเนี่ย นะไปคลุกคลีอยู่กับเรื่องวุ่นวายต่างๆจิตถูกกิเลสครอบงำนะก็ไปวิ่งแสวงหาอารมณ์เหมือนเดิม แต่ว่า ในจิตส่วนลึก มันจะมีความรู้สึก โหยหา บางสิ่งบางอย่าง มันจะโหยหาความสงบ โหยหาความสุขที่มันเคยได้รับจากความสงบ มันจะรู้สึกเองเลยว่า เฮ้ยเรามาทำอะไรอยู่นะเรากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ นะไอ้โลกที่วุ่นวายเต็มไปด้วย ของปลอมทั้งหลายเต็มไปด้วยกิเลสทั้งหลายเนี่ย มันเหมือนมันจะให้ความสุขอยู่ แต่มัน เหมือนจะไม่ใช่นะในจิตส่วนลึกมันมีความถามอยู่ตรงนั้นนะ มันมีความรู้สึกเองเลยว่า นะมันต้องมีสิ่งที่ดีกว่านี้นะ ซึ่ง นะถ้าเราปฏิบัติกันเป็นประจำสม่ำเสมอ นะเราก็จะรู้คำตอบอยู่แล้วว่า ความสุขที่แท้จริงนะมันจะต้อง อยู่ นะมันจะอยู่อีกที่หนึ่งมันไม่ได้อยู่ที่อารมณ์ภายนอกเลย นะมันคือการกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมา อยู่นิ่งๆแบบนี้แหละ นะได้รับความสุขความสงบจาก การ หยุด วิ่งแสวงหา แล้วก็ ค่อยๆกลั่น ความสุขด้วยจิตตัวเองนะ จิตของพวกเรานี่เองมี ศักยภาพ มีความสามารถ ผลิต นะผลิตความสุขได้ ผลิตความสงบ นะผลิต นะ สารเคมีที่ทำให้ร่างกายมันยอมหลั่งสารแห่งความสุขให้มันไหลซ่านไปทั่วทั้งร่างกายได้ นะ ถ้าใครมีประสบการณ์ก็จะไม่สงสัยในข้อนี้ นะเพราะฉะนั้น หน้าที่ของพวกเราจึงนะจะต้องฝึก ให้บ่อยๆฝึกให้ชำนาญ ให้เวลากับจิตตนเองนะ จนกว่าเราจะได้ลิ้มชิมรสชาติความสุข ความสงบ จากนิวรณ์ทั้งหลาย ได้เข้าสู่สมาธิความตั้งมั่น ความที่จิตความที่เจ้าลิงมันยอมหยุดตัวลง แล้วก็อยู่นิ่งๆนี่แหละ นะ ฝึกให้มัน เข้ามาสู่จุดนี้ให้ได้บ่อยๆให้มันกลายเป็นอุปนิสัยให้ได้ นะถึงแม้ไม่ถึงกับหยุด 100% แต่ก็หยุดมากขึ้นนะหยุดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะเป็นต้นทุน เป็นกำลังให้เราได้ นะมีความเข้มแข็งของจิตมากขึ้น ณจุดที่จิตเริ่มมีพลังตรงนี้แหละ เราจะได้เริ่มมองเห็นตามความเป็นจริง แว่นที่ถูกถอดออกไป นะอวิชชา ถึงแม้มันยังครอบงำอยู่แต่ว่า เราสลัด แว่นที่แบบ หนาๆนะที่มัน มัวมัวหมอกหมอกทั้งหลายออกไปได้มากขึ้นมากขึ้น จิตมันเห็นตามความเป็นจริงมากขึ้นเนี่ย นะมันจะเริ่มฉลาดขึ้นอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า เมื่อสมาธิเกิดนะจะเกิดปัญญา เกิดปัญญาเพราะ จิตมัน เห็นตามความเป็นจริง นะเราไม่ได้สงบแบบ ไม่รู้เรื่องรู้ราว ไม่ได้สงบแบบนักบวชฤาษีนอกศาสนา นะที่เขา ไปจมอยู่กับอารมณ์ความสงบแล้วไม่รับรู้อะไร นะสมาธิที่ถูกวิธี จะต้องรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่รู้ที่ร่างกาย ก็รู้ที่ความรู้สึกของร่างกาย ถ้าไม่รู้ที่ความรู้สึกของร่างกาย อย่างน้อยก็ต้องรู้สภาวะจิตของตนเอง นะรู้ธรรมะที่ผุดปรากฏขึ้นอยู่ตรงนี้เฉพาะหน้าตรงนี้ นะรู้แล้วเห็น การเปลี่ยนแปลงของมัน เห็นสัจธรรม เห็นกฎของธรรมชาตินะ เห็นว่า นะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วน นะมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มีการเกิดขึ้นมาตามเหตุของมัน แล้วก็ ดำรงอยู่ชั่วระยะเวลาที่มัน ยังมีเหตุ ในที่สุด นะเมื่อหมดเหตุแล้วมันก็ดับสลายไป เนี่ยจิตที่มีความตื่นรู้ตั้งมั่น เป็นสมาธิ แล้วเห็นสัจจะ เห็นธรรมะเห็นความจริงเหล่านี้ จิตจะเกิดปัญญา นะโดยที่เราแทบจะไม่ต้องสอนอะไรเลย จิตมันเห็นของมันเอง มันเรียนรู้ของมันเอง แล้วมันก็จะสรุป มันจะสรุปเป็นความเข้าใจเก็บเอาไว้ในส่วนลึกของจิตนะ มันจะค่อยๆสั่งสมความเห็นที่ถูกต้อง นะจนในที่สุดมันจะยอมรับความจริงได้ นะว่า นะไม่มี อัตตาตัวตนที่แท้จริงเลยนะมีแต่ของสมมุติ มีแต่เรื่องสมมุติ มีแต่สิ่งหลอกลวงที่ตัวเราเองนี่แหละ นะสร้างขึ้นมาเอง ทั้งสิ้น มีแต่สมมุติบัญญัตินะ สุดท้ายก็ไม่มีอะไรที่เป็นสาระแก่นสารที่ควรยึดมั่นถือมั่นทั้งสิ้นเลย นะจิตมันจะค่อยๆคคลายถอดถอนอัตตา ถอดถอนความเห็นผิด เป็นลำดับลำดับไป นะจิตจะเริ่มเกิดปัญญาก็ต่อเมื่อจิตเข้าสู่สภาวะการ หยุด ตัวเองนะมีสมาธิในระดับหนึ่ง นะ ก็ต้องค่อยๆฝึกกันนะใช้เวลากับการฝึก ใช้เวลากับ นะการอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นมากขึ้น นะถ้าจำเป็นต้องทำกิจหน้าที่การงาน เราก็ทำไป แต่กลับมานะฝึกให้จิตกลับมาอยู่ตรงนี้ อยู่กับร่างกายอยู่กับจิตใจอยู่บ่อยๆนะแล้วก็ถามตัวเองว่านะเรากำลังทำอะไรอยู่ สิ่งที่เราทำอยู่นะมีคุณค่ามีสาระ มีประโยชน์ต่อจิตใจของเรามากน้อยแค่ไหน นะ ถ้ามันเป็นไปเพียงเพื่อการ ทำมาหากิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง จำเป็นต้องทำนะก็ทำด้วยความมีสติ ทำด้วยความ เข้าใจ นะไม่ไปหลงจมกับมัน ไม่ไปมัวเมาวิ่งแสวงหาจนเกินความจำเป็น เอาแค่พอ กินพอใช้พอมี นะทรัพย์สินเงินทองเอาไว้เลี้ยงตัวเอง ในยามบั้นปลายชีวิต ไม่ให้เดือดร้อนนะ แล้วก็ เมื่อเพียงพอแล้ว ก็ มาเติมทรัพย์ ที่มันเป็นของจริงกัน มาเติมอริยทรัพย์ นะทรัพย์ที่ สามารถติดตัวข้ามภพข้ามชาติไปได้ นะเป็นทรัพย์ อันประเสริฐ นะที่มันอยู่ภายในจิตใจ คือกุศลทั้งหลายบุญทั้งหลาย บารมีธรรมทั้งหลายที่ได้สั่งสม ขัดเกลาให้จิตของเรามันเข้มแข็งขึ้นนะทุกบารมีธรรมล้วนเป็นอริยทรัพย์ นะก็มาเติมกันนะมา เติมกันทุกวันทุกวันสม่ำเสมอ ด้วยความเข้าใจนะว่าเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ นะเป้าหมายของเรานะจะมันอยู่อีกไกลแค่ไหน ก็ไม่เป็นไร เราทำทุกวันทุกวันนี่แหละ เดินทุกวัน เดินไปเรื่อยๆ ทีละก้าวทีละก้าว นะไม่หยุดเดิน ไม่ถอย นะเหนื่อยบ้างก็อาจจะพักสักหน่อย แล้วก็เดินต่อนะ ตลอดเส้นทางการปฏิบัติมันก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงเป็นระยะระยะ ให้เราได้แช่มชื่นเบิกบาน ถ้าเราปฏิบัติถูกวิธี ธรรมะจะไม่ทิ้งเรา ธรรมะจะคอยเติมพลังให้กับเรา จะเติมความสุขให้กับเราเป็นระยะระยะ นะจะนำสิ่งดีๆเข้ามาให้เราในชีวิต นะเราจะไม่เหงา เราจะเจอแต่กัลยาณมิตรนะที่ชวนกันทำกุศล ทำแต่บุญนะทำแต่บุญที่เป็นของแท้ เป็นบุญที่จะนำให้เราพ้นจากความทุกข์ได้จริงๆนะไม่ใช่บุญที่เจือปนด้วยกิเลส นะ เราก็จะปฏิบัติกันแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันสม่ำเสมอนะ สืบต่อการปฏิบัติกันไป อยู่กับ ลมหายใจไปเรื่อยๆอยู่กับธรรมะทุกอย่างที่เกิดขึ้นตลอดเวลาที่เรากำลังดูลมหายใจกันอยู่ ด้วยจิตที่เข้าใจ ด้วยจิตที่เป็นกลางรักษาสมดุลของจิตเอาไว้ตลอดการปฏิบัติ ปฏิบัติกันไปเรื่อยๆนะ